คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
เงินเต็มกระเป๋าทีเดียวนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูพูดถึงเรื่องราวของเหรียญและก็ธนบัตรนะคะ ที่ใช้จ่ายเงินได้จริงๆในบ้านเราด้วยนะคะสำหรับประเทศไทยค่ะ ตอนนี้น่าจะต้องมาต่อเรื่องนี้แหละ แต่จะเป็นอะไรต่อเนื่อง จะมีอะไรมาให้ขบคิดกันต่อ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้นะคะ คุณครูมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะครูขา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
มาค่ะพร้อมมากๆต้องใช้กระดาษปากกาไหมคะ
<laughs> ใช้นิดนึงครับในการจดว่าเรามีเงินเริ่มต้นเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับผมนะน้องๆก็เตรียมปากกานะครับ
พร้อม
เตรียมดินสอเตรียมกระดาษนิดนึงนะครับ มาจดว่าเราเนี่ยมีเงินเริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้จ่ายเงินนะครับ เราจะต้องจ่ายด้วยเหรียญอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับผม
อ่ะ ลองดูค่ะพร้อมค่ะครู
พร้อมนะครับผมอ่ะโอเคครับ โจทย์ในช่วงแรกเนี่ยก็จะใช้เป็นเหรียญก่อนละกันนะครับ ธนบัตรยังไม่เอามาใช้นะครับ เพราะนั้นเหรียญเนี่ยจริงๆมันก็มีเหรียญ25 สตางค์แล้วก็เหรียญ50 สตางค์เนี่ยแต่ว่าครูโปโป้ขอตัดละกัน เพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักพวกที่เป็นตัวเลขทศนิยม
ค่ะ
นะครับ ก็เอาเป็นเหรียญจำนวนเต็มละกันนะครับอ่ะโอเคครับ เรามีเหรียญบาทอยู่ทั้งหมด10 เหรียญครับ
เหรียญบาท10เหรียญค่ะ
เหรียญ2บาทนะครับ ทั้งหมด5เหรียญครับ
2 บาท5เหรียญค่ะ
มีเหรียญ5 2เหรียญครับ
5 2เหรียญค่ะ
แล้วก็มีเหรียญ10 2เหรียญครับ
10 บาท2เหรียญค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าตุงๆเลย50บาทนะเหรียญล้วนๆเลย
ค่ะ
หนักกระเป๋าน้องๆบอกหนักกระเป๋าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไม50 บาทเหรียญบาท10เหรียญเป็น10 บาทเหรียญ5 บาท2เหรียญก็เป็น10 บาทเป็น20เหรียญ5 บาท2เหรียญก็เป็น10 10 20 30อ๋อเหรียญ10 บาท2เหรียญก็เลยเป็น50
<laughs> พี่นิตาจะตกเลขแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับผมโอเคครับเรามีเหรียญประมาณนี้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวน้องๆลองช่วยกันคิดนะครับเพราะนั้นดีไซน์การออกแบบเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะใช้เหรียญไม่เหมือนกันด้วยซ้ำนะครับในมูลค่าของที่เราจะซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาซื้อของชิ้นแรกเลยนะครับกล้วย1หวี
ซื้อให้จ๋อเหรอคะ
ซื้อให้จ๋อก่อนเลยนะต้องเอาใจเจ้าจ๋อก่อนนะครับกล้วย1หวีนะครับ25บาท
ค่ะ โอเค
นะครับกล้วย1หวี25บาทเพราะฉะนั้นน้องๆลองคิดดูครับว่าเราจะใช้เหรียญอะไรบ้างเพื่อให้ได้มูลค่า25บาทนะครับ
ค่ะ
ให้น้องๆคิดแป๊บหนึ่งนะครับพี่นิตาครับตอนนี้พี่นิตาคิดได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
<laughs> นะครับน้องๆคิดได้หรือยังครับว่า25บาทเนี่ยเราต้องใช้เหรียญอะไรบ้างนะครับก็คิดไว้ในใจนะครับแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะครับฟังอยู่เนี่ยก็ดูน้องๆนิดนึงครับว่าน้องๆเนี่ยคิดตัวเลขได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ
พี่นิตาครับพี่นิตาจะใช้เหรียญอะไรบ้าง
เหรียญบาท10เหรียญเหรียญ2บาท5เหรียญแล้วก็เหรียญ5 1เหรียญค่ะ
<laughs> โอ้ยครูโปโป้แบบพี่นิตากำจัดเศษสตางค์นี่เอง
ใช่มันหนักค่ะ พี่นิตาก็จะได้เหลือถือแค่เหรียญ12เหรียญเหรียญ5 1เหรียญค่ะ
อ่ะนะครับอันนี้คือเป็นสไตล์พี่นิตานะครับคือกำจัดเศษเยอะๆทิ้งไปนะครับเพื่อให้เหลือเหรียญน้อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่า
กระเป๋ามันเล็กค่ะมันตุง
<laughs> น้องๆเนี่ยอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะเลือกเป็นเหรียญ12เหรียญแล้วก็เหรียญ5 1เหรียญนะครับก็เป็น25บาทเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าน้องๆบางคนก็อาจจะเลือกเหรียญ10 2เหรียญครับแล้วก็เหรียญบาท5เหรียญก็ได้
แล้วแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกขอให้ครบ25บาท
ใช่นะครับอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่าไปที่คำตอบเดียวเสมอไปนะครับเวลาตั้งคำถามเนี่ยที่มีคำตอบหลายๆคำตอบเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกคิดนะครับว่าเราจะคิดไปในแนวทางไหนซึ่งมันไม่ได้มีสิ่งที่ผิดเลยนะครับคำตอบมันมาเป็นคำตอบเดียวกันแต่ว่าความคิดเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับโอเคถูกต้องนะครับ
ค่ะ เย่
ของชิ้นต่อไปพี่นิตาอยากกินอะไรเอ่ย
พี่นิตาอยากกินเค้ก
เค้กราคาแพงนิดนึงนะ
ครูเหลือ25บาท
<laughs> ไม่เอาเริ่มต้น reset ใหม่สิก็กลับมาเป็น 50บาทนะ
อ๋อโอเคโอเค ได้ค่ะ
อยากกินเค้กนะครับเค้กก้อนนี้ชิ้น19บาทครับ
โอ้ค่ะ
พี่นิตาครับน้องๆครับลองคิดดูว่า19บาทเนี่ยเราจะใช้เหรียญอะไรบ้างนะครับผมให้เวลาคิดสักครู่หนึ่ง
พี่นิตาคิดได้แล้ว
นะ <laughs> พี่นิตาคิดได้แล้วน่าจะกำจัดเศษอีกแล้วแน่ๆเลย
ไม่ค่ะ
<laughs> โอเคครับน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับพี่นิตาครับต้องใช้เหรียญอะไรบ้าง
พี่นิตาใช้เหรียญ10 1เหรียญเหรียญ5 1เหรียญเหรียญบาท4เหรียญค่ะ
โอเคนะครับเหรียญ10 1เหรียญก็คือ10บาทเหรียญ5 1เหรียญก็รวมเป็น15บาทแล้วก็เหรียญบาท4เหรียญก็รวมเป็น19บาท
เย่
นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถใช้อีกนิดนึงก็ได้นะครับที่เป็นคำตอบก็คือใช้เหรียญ10เหรียญ5เหมือนพี่นิตาครับแต่ว่าเปลี่ยนจากเหรียญบาท4 เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ 2บาท2เหรียญก็ได้เช่นเดียวกัน
เป็นเหรียญ 2 บาท หรือว่าถ้าพี่นิตาอีกอย่างหนึ่งจะใช้ให้ครบทั้ง4เหรียญเหรียญ10 1เหรียญเหรียญ5 1เหรียญเหรียญ2บาท1เหรียญเหรียญบาท2เหรียญค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกันจริงๆอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นการถามที่ให้เด็กได้ฝึกคิดมากขึ้นแทนที่จะให้เด็กเนี่ยตอบแค่คำตอบออกมาเนี่ยก็อาจจะกำหนดเลยว่าต้องใช้เหรียญอะไรบ้างเพื่อให้เด็กเนี่ยได้ฝึกคิดขึ้นมาว่าอ๋อถ้าสมมุติว่าต้องใช้เหรียญบาทร่วมด้วยเนี่ยหรือว่าต้องใช้ทั้ง4เหรียญเนี่ยเราจะต้องหยิบเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการฝึกคิดฝึกมองในมุมมองต่างๆหรือว่ามองในมุมมองจำกัดที่โดนจำกัดมาว่าต้องทำแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับไปที่ของกินอย่างที่3ครับครูโปโป้อยากกินไอติมโคนนะครับ
ค่ะ <chuckles> 20 บาท
<laughs> ไอติมโคนครูโปโป้นะครับวอ35 บาท
โอ้
ราคาสูงน่าดูเลย
ค่ะ
<laughs> นะครับ35 บาทนะครับพี่นิตาครับจะใช้เหรียญอะไรบ้างนะครับน้องๆลองคิดดูนะครับ35 บาทจะใช้เหรียญอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ
อันนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมแล้วกันให้ใช้ครบทั้ง4เหรียญ
ได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ
<laughs> นะครับน้องๆครับใช้เหรียญครบทั้ง4เหรียญนะลองดูนะว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับพี่นิตา
พี่นิตาใช้เหรียญ10 1เหรียญ
เหรียญ10 1 เหรียญ
เหรียญ 2 บาท5เหรียญ เหรียญบาท10เหรียญ เหรียญ5 1เหรียญค่ะ
โอเคครับก็เหรียญ10 1เหรียญก็คือ10บาทนะครับเมื่อกี้พี่นิตาบอกว่าเหรียญ2บาท5เหรียญก็เป็น10บาทเช่นเดียวกันก็รวมเป็น
ค่ะ ค่ะ
20นะครับเหรียญบาท10เหรียญก็รวมเป็น30นะครับพร้อมกับเหรียญ5
ค่ะ
1เหรียญนะครับก็เป็น35บาท
เย้
นะครับจริงๆก็คือพี่นิตาอาจจะดูคิดแปลกๆนิดนึง
ทำไมคะ
<laughs> คือโดยปกติเนี่ยเวลาที่ เราใช้เงินในจำนวนที่ราคาสูงเนี่ยเรามักจะหยิบเหรียญที่ราคาสูงเนี่ยใช้ไปให้หมดก่อน <laughs> พี่นิตางง
พี่นิตาเป็นคนแปลก
<laughs> นะครับโดยปกติครับอันนี้คือโดยปกติของวิถีชีวิตของคนทั่วไปเนี่ยเวลาพูดถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะดูเหรียญที่ใหญ่ที่สุดออกไปก่อนค่อยๆไล่เหรียญที่ใหญ่สุดก่อนพอเหรียญใหญ่สุดหมดเนี่ยเขาก็จะค่อยๆไล่เหรียญเล็กลงไปเรื่อยๆ
พี่นิตาไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณครูบอกไว้ แอบเมาส์อีกรอบหนึ่ง <laughs> ข้อสอบเข้าเรียนป.1 สมัยนั้นนะคะ เขาถามคำถามว่าสัตว์อะไรเลี้ยงไว้ใช้งาน คุณครูโปโป้จะตอบว่าอะไร เด็กหญิงนิตาเมื่อตอนอายุ6ขวบจะ7ขวบจะสอบเข้าป.1 ทายสิคะว่าพี่นิตาตอบว่าอะไร สัตว์อะไรเลี้ยงไว้ใช้งาน
ตัวอะไรล่ะ
<laughs> พี่นิตาตอบว่าหมา ไม่ถูกเหรอครู ไม่ถูกเหรอครูก็ใช้เฝ้าบ้านไง
อืม อ่ะจ้ะ
นั่นไง แล้วเขาถามว่าใบอะไรใช้ห่อขนม
อืม
พี่นิตาตอบว่าอะไรไหมคะ
ใบตอง
ใบมะพร้าว ใช้ไหม ตะโก้ใช้นะ คือแทนที่คนอื่นอ่ะถ้าถามว่าสัตว์อะไรเลี้ยงไว้ใช้งาน เด็กคนอื่นจะตอบว่าพี่ควาย ใบอะไรใช้ห่อขนม ก็คือใบตองถูกไหมคะ แต่พี่นิตาไม่เหมือนกับคนอื่น
อืม <laughs> นะ
สมควร <chuckles>
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อในครั้งหน้านะครับเมื่อกี้เราใช้เหรียญนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะใช้ธนบัตรนะครับแต่ว่าธนบัตรเนี่ยก็จะมีให้เขาทอนเงินด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยคือเราบวกเลขใช่ไหมเพื่อให้ได้เหรียญตามจำนวนแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะจ่ายเงินเป็นธนบัตรนะครับแล้วก็ให้เขาทอนเงินนั่นหมายความว่าเราต้องคิดด้วยว่าเราได้เงินทอนเท่าไหร่
ได้ค่ะ
นะครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณคุณครูก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้